เรียบร้อยนะครับเราสามารถเข้ามาเช็คได้ที่แอปทูมิวเนียลเล็ตนะครับผมนี่เป็นประวัติรายการส,สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาสอนหาเงินเข้าทูมิวเนีลเล็ตฟรีนะครับทุกคนจากแอปตัวนี้นะครับเป็นแอปทำภารกิจเก็บคะแนนเหรียญน,นะครับเราสามารถกดรับเหรียญตรงนี้ได้นะครับผมที่มันลอยๆอ,อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับทุกคนว่ามันจะรวมเป็นเงินให้กับเราด้านบนตรงนี้เราสามารถนะครับผมนํามาถอนได้นะครับหรือว่าเราจะทาภารกิจต่างๆนะครับอันนี้จะเป็นภารกิจนะครับผมพวกดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็ทําตามที่เขาบอกตรงนี้นะครับผมเขาเขียนขั้นตอนอยู่นะครับว่าเราต้องทํำยังไงบ้างหลังจากที่เราทําเสร็จเราจะได้เป็นคะแนนเท่านี้เลยนะครับผม52,500เหรียญนะครับหรือว่าจะเป็นการดูวิดีโอโฆษณาตรงนี้ก็จะได้รับเหรียญเช่นกันนะครับผมหรือว่าจะเข้ามาใส่นะครับผมรหัสเชิญตรงนี้ก็จะได้อยู่ที่1 5 0 0นรเหรียญนะ แล้วเหรียญที่เราได้มาต่างๆนะครับผมจากการที่เราทำธุรกิจเราสามารถนะครับผมเอามาถอนตรงหน้านี้ได้นี่เองนะครับขั้นต่ำเพียง10เท่าน,นะครับเขาเขียนบอกละเอียดเลยนะครับผมว่าเราต้องการใช้เหรียญแรกเท่าไหร่นะครับผมถ้าเราเก็บครบปุ๊บเราสามารถถอนได้แบบนี้เลยนะครับเงินก็เข้าภายใน3-5วันทําการนะครับ เรียบร้อยนะครับเราสามารถเข้ามาเช็คได้ที่แอป t o m o n l l e นะครับผมนี่เป็นประวัติรายการสําหรับการถอนนั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากทำเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันก่อนนะครับ สำหรับวิธีดาวน์โหลดนะครับทุกคนกดเข้ามาที่คําอธิบายจะเห็นลิงก์2ลิงก์นี้นะครับทุกคนดาวน์โหลดลิงก์ไหนก็ได้นะครับใครที่โหลดลิงก์แรกไม่ได้ก็สามารถโหลดลิงก์ที่2ได้นะครับทุกคนก็มันจะพาเราเข้าไปที่ดาวน์โหลดที่ Google Play Store นะครับไม่ใช่แอปหลอกลวงนะครับผมตรวจสอบมาแล้วนี่เองนะครับแอปมีชื่อว่า Google Cast นะครับสามารถเข้ามาดูรีวิวได้เลยนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถนะครับผมกดเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับผมมันจะเป็นการเปิดหีบสมบัตินั่นเองนะครับผมกดไปเลยนะครับสําหรับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการนะครับผมทําภารกิจนั่นเองนะครับแต่ผมจะมาบอกแบบละเอียดนะครับกดกลับมานะครับผมแล้วก็มากดตรงนี้นะครับทุกคนหน้าฉันนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็มากดตรงนี้นะครับลงชื่อเข้าใช้นะครับทุกคนตรงนี้กดเข้าไปเลยนะครับก็สามารถนะครับผมลงชื่อเข้าใช้นะครับด้วย Google ได้เลยนะครับผมหลังจากที่เราลงชื่อเสร็จแล้วนะครับมันก็็็จะะะะเเเเเปปนนนนนบบบบััััััญชีีของงงรรรรรรราาาลล้วคคคยยไดผม ผมมาอีก500เหรียญคะแนนด้วยนะครับสามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินเข้าทูมิวเลยได้นะครับเสร็จแล้วนะครับเรามากดที่ป้อนรหัสเชิญของคุณนะครับทุกคนตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับก็จะเป็นการนะครับผมใส่รหัสเชิญเราจะได้รับเหรียญที่1,500เหรียญเลยนะครับนี่นะครับทุกคนก็ใส่โค้ดไปตามนี้ได้เลยนะครับผมนี่นะครับ FDD2C แลวก็ดับเบิลยูนั่นเองนะครับผมใส่ไปตามนี้นะครับ FDD2C ดับเบิลยูนะครับเราจะได้มาอยู่ที่1,500เหรียญเลยนะครับเหรียญเอาไปแลกเป็นเงินได้ทันทีเลยนั่นเองนะครับกดตรงนี้นะครับผมปุ่มสีเขียวไปเลยนะครับผมเราก็จะได้รับเหรียญมาทันทีที่ใส่เลยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับสามารถนะครับผมกดเข้ามาที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับผมเพื่อเลือกภาษาของเราได้ตรงนี้เลยนั่นเองครับ ถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการเก็บสะสมหาเหรียญนะครับผมเพื่อแลกเป็นเงินเข้าทูมนิวเลนะครับเหรียญนะครับสามารถกดรับตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมครับที่มันขึ้นมาตรงนี้นะครับนี่นะครับต้องกดรับเหรียญนะครับผมปุ่มสีเขียวตรงนี้ก็รับได้เช่นกันนะครับวิธีการนะครับผมก็คือกดไปเลยแบบนี้นะครับเหรียญมันก็จะรวมนะครับผมให้กับเราอยู่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับสามารถดูได้เลยนะครับอันนี้นะครับผมก็จะเป็นภารกิจให้เราทําต่างๆนะครับทุกคนกดเข้าไปดูได้เลยนะครับจะมีนะครับผมพวกเช็คอินรายวันนะครับนเ้ยีง่ดไ นี้ไปเลยนะครับแล้วก็เป็นภารกิจประจําวันนะครับสามารถเข้ามาดูได้นะครับทุกคนถ้าเราทำนะครับผมจนครบนะครับเราจะได้อยู่ที่1 0บาทต่อวันเลยนะครับมันจะเป็นภารกิจนะครับผมทําการดาวน์โหลดแอปนะครับแล้วก็อันที่สนะครับผมจะเป็นการจัดรางวัลนะครับ สามารถนะครับผมเข้ามาจับรางวัลได้นะครับส่วนตรงนี้นะครับทุกคนรางวัลใหญ่นะครับสําหรับรางวัลใหญ่นะครับผมเราต้องคลิกเพื่อเล่งตรงนี้นะครับแล้วถ้านะครับผมตรงนี้นะครับผมครบจํานวนนะครับผมที่เขากําหนดไว้นะครับผมที่เขาบอกนะครับเราก็สามารถนะครับผมแลกถอนออกมาได้นะครับมันจะอยู่ที่ตรงนี้นี่เองนะครับสําหรับตรงนี้อาจจะเป็นสายเชิญเพื่อนนะครับผมที่ทำนั่เองนะครับส่วนนะครับทุกคนอันที่สองนะครับผมด้านที่2ถัดมานะครับนี่นะครับทุกคนสําหรับพวกนี้นะครับจะเป็นนะครับผมภารกิจให้เราทําเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการ การดูวิดีโอนะครับผมหรือว่าเชิญนะครับหรือว่าป้อนหัดเชิญผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับ ทุกคนสาหรับป้อนรหัสเชิญนะครับสามารถนะครับผมใส่ไปตามนี้ได้เลยนะครับทุกคนสําหรับใครที่ยังไม่มีนะครับผม FDD2CW นะครับเราจะได้รับเหรียญมาอยู่ที่1,500เหรียญนะครับตรงนี้นะครับผมไม่บังคับนะครับใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าใส่เราก็จะได้รับเหรียญมาเพราะว่ามันง่ายที่สุดแล้วนะครับทุกคนแล้วก็นะครับผมจะมีการทาภารกิจดาวนโหลดแอปต่างๆหรือว่าภารกิจที่เขาขึ้นมาให้ตรงนี้นะครับสามารถทําได้นะครับเหรียญที่เราได้ก็ตามนี้เลยนะครับผมเขาก็เขียนบอกอยู่นะครับเดี๋ยวสําหรับวิธีีีกกาารรรทิจจจตงน้้ะบดดูให๋ยผม แล้วถัดไปนะครับผมก็จะมาบอกวิธีการทำภารกิจเก็บสะสมเหรียญคะแนนนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมสามารถกดรับเหรียญตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ได้นะครับทุกคนก็กดรับแบบนี้นะครับ เหรียญนะครับผมมันก็จะรวมเป็นเงินให้กับเราด้านบนตรงนี้นะครับผมเราสามารถดูได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีนะครับผมการเช็คอินประจําวันนะครับถ้าเราเข้ามาเล่นแอปนะครับผมเข้ามาเช็คอินแต่ละวันนะครับเราก็จะได้เหรียญตามนี้เลยนะครับผมก็สามารถนะครับผมเข้ามาทําภารกิจได้นะครับส่วนตรงนี้นะครับผมก็เป็นภารกิจรายวันนะครับเราสามารถนะครับผมรับได้อยู่ที่10บาทนะครับถ้าเราทําภารกิจจนครบนะครับเป็นภารกิจดาวโหลดแอปทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนแบบละเอียดสําหรับวิธีการทาภารกิจดาวโหลดแอปดูให้จบนะครับแล้วก็ จะมีการจับรางวัลนะครับสามารถนะครับผมมามุนรางวัลตรงนี้ได้นะครับจะได้รับเหรียญด้วยนะครับแล้วสําหรับตรงนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นกิจกรรมนะครับผมของทางเขานะครับสามารถนะครับผมเข้ามาเชิญเพื่อนนะครับเราจะได้รับ10คลิกเพื่อนเล่นนะครับแล้วถ้าตรงตามนะครับผมจํานวนครบตรงนี้นะครับผมตามที่เขากําหนดเราสามารถถอดออกมาได้นั่นเองนะครับผมสําหรับวิธีการทํานะครับผมต้องไปเชิญเพื่อนมาเล่นแอปของเขาประมาณนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีภารกิจต่างๆตรงนี้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอโฆษณานะครับผมหรือว่าป้อนรหัสเชิญนะครับผมตรงนี้ใครยังไม่ใส่ก็สามารถใส่ไปตามนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ FDD2CW เราจะได้มาอยู่ที่1,500คะแนนเหรียญเก็บสะสมได้นะครับแล้วก็จะมีภารกิจดาวน์โหลดนะครับผมแอปต่างๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมสอนแบบละเอียดนะครับผมดูให้จบนะครับี่ของขวัญผู้ใช้ใหม่นะครับผมสําหรับตรงนี้นะครับกดเข้าไปดูได้เลยนะครับผมใครที่เป็นผู้ใช้ใหม่ก็คือคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นแอปตัวนี้นี่นะครับภายใน7วันนะครับเราจะได้รับเหรียญเยอะกว่าปกตินั่นเองนะครับสามารถมากดรับได้ตรงนี้เลยนะครับผมนี่นะครับก็จะสังเกตนะครับเราจะได้รับเหรียญเยอะกว่าปกติเพราะว่ามันเป็นนะครับผมตัวช ใหม่นะครับผมให้เราเก็บสะสมเหรียญได้เยอะยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะเก็บไปถอนเงินนั่นเองนะครับภายใน7วันเท่านั้นนะครับผมเขามีให้แค่7วันนะครับทุกคนส่วนหน้าที่2นะครับผมมันก็จะเป็นวิดีโอนะครับนี่นะครับผมเราก็สามารถนะครับผมเข้ามาดูได้นะครับว่าเราจะดูอะไรนะครับผมอย่างเช่นนะครับผมเราจะดูเป็น ROV นะครับกดเข้าไปเลยนะครับ แล้วถ้าสังเกตเห็นนะครับผมเหรียญตรงนี้นะครับมันจะเป็นเต็มวงกลมนะครับถ้าเต็มเมื่อไหร่เราก็จะได้รับเหรียญนะครับผมแล้วก็เหรียญคะแนนเราก็จะบอกเขาก็จะบอกอยู่นะครับผมว่าเราดูเท่าไหร่เราจะได้กี่เหรียญคะแนนประมาณนี้นั่นเองนะครับสามารถเข้ามาดูได้นะครับส่วนหน้าที่สานะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมเชิญเพื่อนนะครับแล้วสําหรับวิธีการทําภารกิจดาวโหลดแอปนะครับแต่ผมจะมาบอกแบบละเอียดเลยนั่นเองนะครับอย่างแรกนะครับทุกคนต้องเป็นแอปที่เราไม่เคยดาวโหลดมาก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับอย่างเช่นนะครับผมแนะนําเป็นแอปตัวนี้นั่นเองนนนนะะคคครรรััับบบผผมมกกกก็็ททุเเขขาาียยยออู่งงไ ลงทะเบียนในบัญชีใหม่แล้วก็เปิดใช้แอปของเขาแบบไม่กี่นาทีนะครับสามารถกดรับนะครับผมปุ่มสีเขียวตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็เรามันจะพาเราเข้ามานะครับผม well. ในเพจตัวเราก็กดติดตั้งตรงนี้ไปได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็เข้ามาเล่นนะครับผมเกมในแอปของเขาประมาณสัก3นาทีถึง5านาทีประมาณนี้นะครับจับเวลาได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ลองนะครับผมเข้ามานะครับลงทะเบียนนะครับผมใแอปของเขานะครับผมกดตั้งค่านะครับแล้วก็มาลงทะเบียนได้เลยนะครับ <Evet. S 2> เสร็จแล้วนะครับผมเราก็ลงทะเบียนด้วยอีเมลหรือ Facebook เสร็จแล้วนะครับทุกคนแล ก็กลับมาที่แอปหาเงินของเรานะครับหลังจากที่เรากอบเข้ามาในแอปน่าหาเงินของเราแล้วนะครับทุกคนถ้าภารกิจมันหายไปนะครับผมแสดงว่าเราทําสําเร็จแล้วนะครับเราก็สามารถนะครับผมมาถอนเงินได้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับการถอนเงินขั้นต่ำสิบบาทนะครับสูงสุดก็คือ200บาทนั่นเองนะครับมีแค่นี้เองนะครับผมสําหรับวิธีการหาเงินนะครับผมก็แนะนําให้ทุกคนนะครับผมดูให้จบจะได้เข้าใจนั่นเองนะครับใครสงสัยอะไรนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับ